สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนสิงหาคม 2564 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงของครึ่งแรกนะครับส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ให้แบบในเรื่องของ3สถานะคือคนโสดนะครับแล้วก็คนที่มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะหรือยังไม่ได้ในเรื่องของคอมมิตเนาะส่วนในภาพแบบสุดท้ายก็คือคนที่มีแบบความรักความสัมพันธ์แบบชัดเจนแล้วก็สามารถนำไปตรวจสอบกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการตรวจสอบควบคู่กันไปเนาะสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ Boopaya59 นะครับก็สามารถตรวจสอบดวงชะตากันได้นะครับแบบส่วนตัวเนาะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับสำหรับไพ่ที่เปิดเอาไว้ก็ค่อนข้างเหมือนขัดแย้งกันเองในเรื่องของไพ่พยากรณ์นิดนึงเพราะว่าอิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกว่าในสถานการณ์ตอนนี้อาจจะยังมีทั้งความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความรักความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของการแบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่อีกในแง่มุมหนึ่งก็หมายถึงมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีเหมือนกับความรักอีกโลกใบหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเนื่องจากมีไพ่ที่มันบ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเชิงซ้อนหรือมี third party เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเต็มๆเหมือนกันเนาะแต่ไพ่ที่ดีก็คือดีเหมือนกันดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของเราสามารถจะแบ่งรับแบ่งสู้ออกเป็น2แบบได้นะครับคุณสามารถที่จะเลือกรูปแบบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้อยู่ที่เราตัดสินใจนะครับว่าเราจะรักตัวเองหรือเราจะเลือกในสิ่งที่มันดีต่อใจของเราเท่านั้นนะครับมันก็มีแนวโน้มทิศทางของการที่คุณนั้นจะตัดสินใจในสิ่งที่ถูกที่ควรในสิ่งที่ถูกต้องได้อีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่สรุปนั่นคือไพ่เดอะซันนั่นเองนะครับไพ่แสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะมีปัญหาก่อนร้ายก่อนแล้วดีภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวเรามาตรวจสอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันเลยนะครับไพ่บ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามีไพ่ The High Priestess แล้วก็มีไพ่ Devil เกิดขึ้น High Priestess และก็ Devil เนี่ยบ่งบอกในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเป็น Third Party นะครับและมีโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวคุณมากเท่าที่ควรทำให้ตัวคุณรู้สึกนอยนะครับรู้สึกเหมือนเป็นกังวลแล้วก็วิตกกับในเรื่องของสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของรูปแบบ Third Party หรือความรักที่เป็นเชิงซ้อนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกระหว่างตัวเราเองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าคุณยังไม่อยากจบมานะครับมันก็อาจจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีความยืดเยื้อเรื้อรังกับในเรื่องของมือที่3หรือ third party เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าเราพยายาม ปล่อยวางความรู้สึกคือการปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ว่าทำใจให้เขาไป ติดต่อกับบุคคลอื่นอย่างที่คิดนะครับหมายความว่าทำใจให้นิ่งก่อนแล้วค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆแก้ไขเพราะว่าไพ่มันยังขึ้นไพ่ที่ดีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเรารู้สึกไม่โอเคแล้วเราก็นอยแล้วเราก็แบบพยายามแบบ หาทางต่อต้านหาทางที่จะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เราจะได้ตอบโจทย์กับตัวเราเองมากที่สุดแบบนั้นอันนี้คือมันเป็นในสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้มีความสุขในสถานการณ์ที่จะต้องยั่งยืนในอนาคตดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภเนี่ยอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกความหลงความลุ่มหลงนั่นแหละเกิดขึ้นได้ที่กล้าพูดแบบนี้เพราะอะไรดาวราหูกุมลัคนาดาวราหูคือ โมหะจริตโมหะจริตคือความหลง นะครับราหูคือความหลงเมื่อมันโคจรทับลัคนาพฤษภมันหมายถึงในลักษณะของตัวคุณเองอาจจะรุ่มหลงในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับบางทีแล้วไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อาจจะเป็นมือที่3หรือบุคคลที่3เข้าไป เกี่ยวข้องตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าคือบางคนอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวเพราะบางทีแล้วเราอาจจะเป็นโดยชอบธรรมแบบในลักษณะของการเป็นที่หนึ่งโดยชอบธรรมอยู่แล้วแต่มีบุคคลอื่นที่เขากลับมาอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้ที่เขากลับมาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราตกเป็นภาวะของความเป็นรองก็ได้ดังนั้นความรักสรุปคือยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็พยายามอดทนนิดหนึ่งนะครับพยายามรักตัวเองให้มากอย่าใช้อารมณ์กับความคิดหรือการตัดสินใจที่รุนแรงหรือมีปัญหากับอีกบุคคลหนึ่งมากจนเกินไปรักตัวเองให้มากนะครับแล้วพยายามอยู่ในที่ของตัวเองดูจังหวะดูโอกาสถ้าเรานะครับไปร่วมวิบากกรรมมันอาจจะทำให้ตัวเรานะรู้สึกเหมือนกับว่าเรา ถูกปล่อยปละละเลยหรือว่าเราอาจจะแบบมีปัญหากับเขาจนทำให้ปัญหาต่างๆอาจจะจบเลิกลากันไปก็ได้แต่ถ้าเราพยายามอยู่ในที่ของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมองทุกอย่างให้ออกว่าบางทีแล้วเราควรจะต้องก้าวเดินไปแบบไหนเราควรที่จะต้องไปอยู่ในณจุดใดนะครับปัญหาต่างๆมันถึงจะจบได้นะครับเพราะตอนนี้เราอาจจะอยู่ในสภาวะของความยากลำบากที่ต้องตัดสินใจมีไพ่สามเหรียญเกิดขึ้นบางทีเขาอาจจะคุยอยู่ทั้งเราแล้วก็ทั้งฝ่ายนั้นก็ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของตัวเราเนี่ย รู้สึกเหมือนกับจะยังแบบไม่โอเคแล้วก็ร้อนรนกับในเรื่องการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบนี้แต่ไพ่เนี่ยบ่งบอกนะครับว่าถ้าเราพยายามดูแลเอาใจใส่หรือพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองแล้วก็ส่งผ่านพลังงานให้กับตัวเขาเนี่ยมีแนวโน้มที่เขานั้นจะกลับมาเลือกเรานะครับหรือใส่ใจกับตัวเรามากขึ้นหรือสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่เขานั้นจะเปลี่ยน นะครับเพราะมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยไพ่ Wheel of Fortune คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงคุณมีโอกาสที่จะเลือกได้นะครับว่าเราเลือกที่จะอยู่หรือเลือกที่จะเดินจากไปก็ได้เช่นกันคือ move on นั่นแหละนะครับเลือกที่จะอยู่คือเราต้องอดทนเราต้องต่อสู้เราถึงจะมีทางเลือกเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจแบบวู่วามเกินไปเราอาจจะไม่มีหนทางให้เราเลือกแล้วเพราะเขาอาจจะไม่เลือกเรานั่นเองก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยมันมีหนทางของการเลือกเราก็ควรที่ต้องเลือกให้ถูกต้องนะครับใส่ใจดูแล take care แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องมองอะไรให้มันเป็นในลักษณะของความแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เขาค่อยๆชัดเจนให้ค่อยๆเคลียร์ตัวเองให้ได้นะครับแล้วเราก็จะสามารถมีแนวโน้มของการที่เราจะได้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาดีกันก็อาจจะเป็นไปได้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแบบนี้นะครับจากไพ่สามเหรียญคือการค่อยเป็นค่อยไปของการเจรจากันพูดจาการติดต่อต่อกันและกันนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถที่จะมีแนวโน้มของความมีความสุขร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีแนวโน้มของการที่คุณนั้นจะได้ครอบครัวของคุณนั้นกลับมาดีเช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่10ถ้วยสังเกตดูว่ามีพ่อแม่ลูกเห็นไหมครับแสดงว่าครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาส่วนไพ่เดอะซันนั้นหมายถึงในลักษณะของการที่เรามีแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตเพราะว่า High Priestess แปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ส่วนไพ่เดอะซันมาการันตีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในอนาคตว่าไพ่สรุปว่าเราจะมีในเรื่องของความชัดเจนมากขึ้นหรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้แล้วกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับอยู่ที่ตัวเราเองนั้นจะใช้อารมณ์หรือใช้สติถ้าเราใช้สติในการที่เราอยู่ในที่ของตัวเองรักตัวเองใส่ใจดูแลตัวเองแล้วก็พยายามส่งผ่านพลังงานตรงนั้นไปให้กับคู่ครองคนรักแล้วเราก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถมีความรักความสัมพันธ์ที่ ลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์ที่มีความแบบมั่นคงต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจากไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองไพ่หนึ่งเหรียญคือการให้อภัยกันและกันแล้วก็ให้ในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกให้แก่กันและกันแบบค่อยเป็นค่อยไปที่ไม่ใช่แบบการใช้อารมณ์แบบนี้นะครับทุกอย่างก็จะชัดเจนมากขึ้นและดีต่อทั้งสองฝ่ายมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ แล้วมีโอกาสของการกลับมาของคู่ครองคนรักด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการกลับมาเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่สำหรับคน3สถานะกันบ้างนะครับสำหรับชาวพฤษภเนาะขอไพ่ให้สำหรับชาวพฤษภสำหรับคนโสดด้วยนะครับว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร10ดาบนะครับ6ถ้วยแล้วก็ไพ่8ไม้นั่นเอง ครับสำหรับใครที่มีความรู้สึกที่อาจจะยังรู้สึกไม่โอเคหรือความรักความสัมพันธ์ที่มีในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะจบไปแล้วแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับปิดกั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับหรือพูดง่ายๆเราก็อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยเปิดใจแบบ 100% กับในเรื่องของความรู้สึกที่จะคุยกับคนที่เข้ามาติดต่อกับตัวเราเองอาจจะมีคนเข้ามาหาตัวเรานะ6ถ้วยปรากฏด้วยนะครับ6ถ้วยปรากฏแปลว่าอาจจะมีแนวโน้มของการกลับมาของคู่ครองคนรักที่เคยจบไปในอดีตก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีแนวโน้มของเขานั้นกลับมาขอคืนดีกับเราหรือเขาอาจจะมาขอโทษเราอยากจะคืนดีกับตัวเรานะครับอะไรประมาณนี้อาจจะกลับมาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะครับแบบไพ่8ไม้นั่นเองดังนั้นคนโสดอาจจะมีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ ครั้งเก่าในอดีตคนเก่าในอดีตอาจจะมีแนวโน้มที่จะหวนกลับคืนมานะครับได้เช่นกันเนาะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนโสดนะครับที่ไม่มีคู่มาก่อนก็มีโอกาสที่จะได้คู่เพราะมีแนวโน้มของการที่จะได้คู่คือไพ่6ถ้วยเกิดขึ้น6ถ้วยแปลว่าจะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเองและสามารถที่จะมีคนมาชอบมาจีบมารักคุณโดยที่เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากเลยก็ได้อาจจะอยู่เฉยๆเขาก็มาแบบปุบปับฉับพลันนะครับมาชอบ มาจีบมา อะไรกับตัวเรามากขึ้นมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวเรามากขึ้นนะครับโดยภาพรวมแล้วคนโสดมีโอกาสที่จะได้ความรักเก่า return หรือใครที่โสดจริงๆก็มีโอกาสที่จะได้ คนที่เข้ามาติดต่อกับตัวคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับแต่สถานะความรักความสัมพันธ์นั้นยังไม่คืบหน้าเรามาดูว่าช่วงนี้จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับ Empress Devil แล้วก็ไพ่8เหรียญนั่นเองนะครับ ครับไพ่นะครับก็จะบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่ตัวคุณเองนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่คุยอยู่นะครับเขาอาจจะมีตัวเลือกนะมีไพ่ Devil เกิดขึ้น Devil เนี่ยหมายถึงในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยก็อาจจะเป็นไปได้หรือตัวเราเองอาจจะเป็นคนซ้อนก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยไพ่ Devil เนี่ยหมายถึง เราอาจจะคุยอยู่กับเขาที่เขาอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งที่เขาคุยด้วยนะครับพูดง่ายคือเขาอาจจะคุยซ้อนนั่นแหละแต่แนวโน้มทิศทางของการคุยซ้อนเนี่ยเขาอาจจะยังให้ความสำคัญและให้น้ำหนักกับตัวเรามากกว่าเพราะว่ามีไพ่ The Empress เกิดขึ้นด้วยนะครับก็แปลว่าเขาอาจจะคุยซ้อนแต่คุณอาจจะมีน้ำหนักมากกว่านะเพราะว่าไพ่ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ที่หมายถึงตัวจริงนะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้เขาอาจจะมีสำรองหรือเขาอาจจะยังรู้สึกเหมือนกับ จะไปทางไหนดีอะไรแบบนี้แต่โดยภาพรวมแล้วมีแนวโน้มที่เขาจะให้คอมมิตกับตัวเราได้นะครับประมาณนี้เพราะว่าไพ่ The Empress มาบ่งบอกว่าบางทีเขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเรานะขอให้เราอาจจะต้องอดทนนะครับแล้วก็คุยกับเขาไปอีกสักระยะหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้ให้คอมมิตกับเราแบบ 100% เขาอาจจะแบบว่ายังคุยกับตัวเราอีกเราก็คุยกันกับเขาไปอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าไพ่8เหรียญหมายถึงไพ่ของการที่ต้องทำในเรื่องของการแบบ ยังคุยอยู่สม่ำเสมอแหละเนาะประมาณนั้นถ้าเรายังคุยกับเขาอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมีโอกาสที่เราจะยังได้คอมมิตอยู่นะครับประมาณนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกที่มันเป็นในเรื่องของ negative นะครับในเรื่องของการลบนั้นออกไปแล้วค่อยๆเปิดใจแล้วพยายามทำคะแนนให้มากที่สุดเนาะบางทีเขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเราเราก็สามารถที่จะให้คอมมิตกับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่แบบชัดเจนแล้วกันบ้างนะครับว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร อัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็มีไพ่2เหรียญไพ่ The World นะครับ ไพ่บ่งบอกว่าในสถานการณ์สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการที่ต้องประคองความรู้สึกระหว่างกันสักนิดหนึ่งเนาะจริงๆก็ยังถือว่าโอเคแหละบางทีอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่แกว่งบ้างแต่ก็ยังมีแนวโน้มของการที่เขากับเรานะครับยังสามารถที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันได้ขอให้เราเชื่อมั่นและโฟกัสไปในที่ที่เราควรจะแบบระยะปลายทางนะครับให้มันชัดเจนแล้วก็ดีที่สุดและพยายามนิ่งนิดนึงเงียบนิดนึงอย่าทำอะไรให้มันแบบหวือหวาจนเกินไปอย่าทำอะไรให้มันเป็นในลักษณะของการที่แบบมีทัศนคติหรือมีความคิดอะไรต่างๆที่เหมือนกับแบบ สวนทางกันมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันเหมือนสวนทางกันไปมันอาจจะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนั้นดูยากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องประคองไปอีกสักนิดนึงนะความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆมีความแน่นแฟ้นกันดีมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาดีกันแล้วก็กลับมามีแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ คงอยู่ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อไป เพราะว่ามีแนวโน้มทิศทางที่เขากับเรายังสามารถเป็นคู่กันได้จากไพ่ The World นะครับไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการที่มีโอกาสความรักความสัมพันธ์นั้นจะยัง มั่นคงนะครับ แล้วก็ดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะไปไปมามาบ้างในช่วงจังหวะหนึ่ง หรืออาจจะต้องประคองความรักความสัมพันธ์ก็ต้องทำนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อได้เนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ